สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่บอกข่าวดีก่อนพ่อหาเงือกเจอแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ลองแล้วก็วันศุกร์หรือวันเสาร์ว่าวันศุกร์อาจจะมีรีวิว บี ที เนาะอาจจะเป็นวันเสาร์มาได้ชมกันนะครับ หรือถ้า บี ที มาช้าก็อาจจะมาเงือกมาก่อนแล้วก็ บี ที มาวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เป็นของเสริมจาก Myturnz ต้องบอกว่า Myturnz ล็อตล็อตก่อนที่จะเป็นงานแข่งล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นสัตเทวะ เอธธิคซ์ บัสเตอร์ รีเวิร์ส นั่นเองนะฮะ ก็ ตอนแรก skill มันก็เหมือนจะเหมือนจะดี เหมือนจะเล่นง่าย เหมือนจะบางทีก็อาจจะดูเกาๆไปบ้าง แต่พอได้เล่นจริงแล้วก็เออมันขัดกับลูกเล่นใน deck พอสมควรเนาะก็นั่นแหละนะครับ ตามนั้นเนาะสัตว์เทวะไม่มีโนว่าตั้งแต่นี้ไปก็ทรงๆมีแต่ทรงๆก็โอเค มีอนาคตที่ดีกว่านี้ก็จะเป็นอาชูล่าอาชูล่าเนาะอาชูล่าคุณพ่อจำได้ว่าดีนั่นเองนะฮะก็ตัวเริ่ม Deck นี้คุณพ่อขอแนะนำว่าให้ตัวเริ่มเป็นเสือขาวนะครับ เพราะว่าคุณพ่อใส่โครงโครงไอโครงต้องลุกด้วย soul เสือขาวเพราะฉะนั้นใส่เสือขาวเป็น soul นะฮะอ่าตัวหนึ่งเริ่มหลังได้ Quick Shield เนาะใส่ เอธธิคซ์ บัสเตอร์ รีเวิร์ส เต็มสี่นะฮะ ก็จะเป็น deck ที่เล่นกับไอ้นี่เป็นหลักไหมก็ก็ก็จะวางกันก็ได้นะฮะ เป็นตัวหนึ่งตัวที่ผมคิดว่ามันก็เก่งนะหนึ่งหมื่นสองพันมี Accel นะครับอ่า auto Vanguard เมื่อ rear guard โจมตี ถ้าไอเนี่ย stand อยู่ล็อกเมื่อจบการต่อสู้นั้นล็อก มันอ๋อไม่ได้เมื่อจบการต่อสู้ดิเมื่อ rear โจมตี แล้วก็ถ้าอยู่นี้ stand อยู่ล็อก rear guard ไปนั้นเลย มันไม่ได้ว่าสามารถนะก็คือ rear ตีล็อก ตีแล้วล็อกเลย ยังไม่ออกผลด้วยก็คือตีแล้วล็อก ตีแล้วล็อก ตีแล้วล็อกสามตัวถ้าเกิดว่า ขึ้นขึ้น van แรก ไอเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวแรกเล่นยาก เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันต้องขึ้นเป็น ride สองถึงจะเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตีปุ๊บมันล็อกเลย ตีปุ๊บมันล็อกเลยคู่แข่งไม่ต้องการเลยนะ แค่สั่งโจมตีครับ เพราะว่ามันบอกว่าเมื่อ rear guard ของของเราโจมตีถ้าไอ้นี่ลุกอยู่ stand อยู่ล็อกใบนั้น มันไม่มีคำว่าสามารถสักใบแล้วก็ไม่มีคำว่าค่า cost เพราะฉะนั้นเป็น cost บังคับทำนั่นเองนะฮะ ถ้า rear ตีล็อก rear ตีล็อก rear ตีล็อกสามตัวล็อกให้ได้สามตัวเพราะอะไร เพราะว่า skill กลางนะฮะ auto Vanguard เหมือนกันเมื่ออยู่ในนี้โจมตีมันจะบวกห้าพันจนจบ turn แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้นอ่าทิ้งมือหนึ่งใบ เลือก rear guard ที่ล็อกอยู่สามใบ ปลดล็อกและ retire ถ้า retire ได้สามใบ ลุกตัวมันน่ากับว่าจะทำ van ลุกได้นั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อมันโจมตี hit ถ้าใน soul มีอ่าถ้าถ้ามันเมื่อเมื่อมันโจมตี hit soul blast เอธธิคซ์ บัสเตอร์เฉยๆหนึ่งใบจาก soul มันจะบวกหนึ่ง drive จนจบ turn ไหมจนจบ turn เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันคือมันคือร่างที่แบบต้อง ride ทับเอธธิคซ์ บัสเตอร์ถึงจะได้ความคุ้มค่าในการที่จะมานั่งเล่นนะ ถ้ามันขึ้นในนี้แรกอ่ะ ก็เหนื่อยเหนื่อยมากๆไปแล้วหนึ่ง turn นั่นเองนะฮะ ตัวรองก็จะใส่เป็น เอธธิคซ์ บัสเตอร์ สี่ใบนั่นเองนะฮะ ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน มี Accel skill auto Vanguard เมื่อมันลงสนามหรือเมื่อถูก ride ทับในช่อง van นะครับ ทิ้งมือสองใบ มันจะเลือกอีกหนึ่งตัวที่สัตว์เทวะโจมตี van ไหม อ่า stand unit หนึ่งตัวที่ติดสัตว์เทวะโจมตี van คู่แข่ง ถ้าการโจมตีนั้นไม่ฮิต ลุก ถ้าโจมตีนั้นฮิต ไม่ลุก ไม่ลุกอีกไม่พอได้ลบหนึ่งด้วยนะฮะ ก็สามารถจิ้มตัวเองได้ทำให้มันลงสนามปุ๊บ Accel หนึ่งใบ ทิ้งมือสองใบ ตี ตีเสร็จ ถ้าไม่ฮิตก็ลุก ถ้าฮิตก็นอนอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ได้ลบหนึ่งนั่นเองนะฮะ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อสัตว์เทวะโจมตี counter blast หนึ่ง ตัวที่โจมตีมาจะบวกพลัง ห้าพัน นะฮะ ก็ เป็นตัว set board ตอนนี้คือไอเนี่ยสองตัวนี้มันสำคัญพอๆกันเลย เพราะว่า ถ้าจะทำให้มันเก่ง ต้องบอกทำให้มันเก่งนะ คือเอาไอเนี่ยมายืนก่อน แล้วก็ ride ไอนี่ทับ ไม่งั้นถ้าถ้าไอนี่ ride แรกเหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อยนะฮะ ตัวช่วยตีอีกตัวหนึ่งคุณพ่อใส่เป็น อิลูมินัสลากอนไว้สองใบนะครับ ติดสัตว์เทวะเป็นตัวช่วยตีแรงด้านข้างได้อะไรพวกนี้ได้นะฮะ ก็ auto Vanguard once per turn เมื่อ เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard โจมตีไม่ hit blast หนึ่งลุกตัวมัน แล้วก็บวกพลังหมื่น แล้วก็โจมตี van เลย อีก skill หนึ่ง auto van rear นะครับ เมื่อ unit อื่นโจมตีฮิตตัวมันบวกหมื่นห้าก็ ตีไม่ฮิตมีเรื่องนั่นเองนะครับ ในช่อง van เนาะแต่ว่าเอามายืนช่อง rear ก็ได้ฉุกเฉินก็ลงช่อง van ก็ได้นั่นเอง อันนี้เป็นใบที่แบบปลุกผีขึ้นมานะฮะ กับ ไออะไรนะ ปาปิโอเนาะสัตว์เทวะนะครับหนึ่งเก้าพัน shield ห้าพันนะครับ auto เมื่อถูกทิ้งจากมือใน turn เรา มันจะถูก call ลงช่อง rear ในสภาพนอน ดีนะ ง่ายดี ทิ้งจากมือนะ อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อ vanguard ที่ติดสัตว์เทวะโจมตี hit ไลเนี่ยอยู่ช่อง rear หรือช่อง van ก็ได้ แต่ขอ van โจมตี hit blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วหนึ่งใบแล้วเอามือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ที่เป็นสัตว์เทวะเกรดสองหรือต่ำกว่า แล้วก็เลือกนิดหนึ่งตัวบวกพลังหนึ่งหมื่นนะไอ้ไอ้ตัวที่ call ลงมาน่ะบวกหนึ่งหมื่น แล้วก็จบ turn ยก rear ใบนั้นขึ้นมือ ก็เอามาช่วยหวดก่อนเสร็จแล้วยกขึ้นมือได้นั่นเอง แต่ว่าได้จั่วคืนหนึ่งใบด้วยนะ คุ้ม เป็นหนึ่งตัวที่เก่ง เพราะว่า เอามาเล่นกับใครได้ เอามาเล่นกับไอ้นี่ได้นั่นเองนะฮะ เอามาเล่นกับ ไวแฮงได้ ไวแฮงมันบอกว่า skill มาเล่นคู่กัน เพราะฉะนั้นไวแฮงมัน auto van เมื่อมันโจมตี hit soul blast หนึ่งจั่ว แต่ skill ล่างคือ auto rear once per turn เมื่อมันโจมตีทิ้งมือหนึ่งใบลุก rear หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นคุณสามารถทิ้งเป็นปาปิโอปาปิโอก็ลงสนามมาเนี่ยนะครับนอน ถึงแม้ว่ามันจะทำอะไรไม่ได้ใน turn นี้แต่มันยังเก็บไปเล่น turn หน้าได้หรือเอามาไว้ข้างหน้าเผื่อเสร็จก็ได้อะไรพวกนี้เนาะ เก่งแล้วมันค่อนข้างจะ combo ได้นั่นเอง เราใส่เกียร์สามเยอะเพราะฉะนั้นเกียร์สองมันเลยลดที่ไปนั่นเองนะครับก็จะใส่เป็นไทฟุนเบิร์ดติดสัตว์เทวะอีกตัวหนึ่งใน deck นี้จะมีไอเนี่ยที่ไม่ติดสัตว์เทวะกับอีกตัวหนึ่งที่ไม่ติดสัตว์เทวะนะฮะ ไทฟุนเบิร์ด active van rear once per turn เมื่อ อ่าถ้า Vanguard ติดสัตว์เทวะ blast หนึ่งเปิด deck ห้าใบหยิบสัตว์เทวะหนึ่งใบที่ไม่ใช่เกรดสอง call ในสภาพนอนนะฮะก็ เพิ่มบอร์ดฟรีหนึ่งตัว เกรดหนึ่งใส่เป็นใบใหม่เต็มสี่นะฮะสัตว์เทวะ แม็กบีดแปดพันชิวหมื่น auto เมื่อลงช่อง van หรือช่อง rear ดู top deck สามใบหยิบสัตว์เทวะที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้กอง แล้วก็ถ้ามันอยู่ช่อง rear จับนอนด้วยถ้าอยู่ช่อง van ก็ยืนหวดต่อได้ไม่ต้องทิ้งมือนะครับเป็นเปิดสามหยิบฟรีแต่อยู่ช่อง rear ทิ้งมือด้วยอยู่ช่อง rear จับนอนด้วยนั่นเอง ผู้ที่จับนอนทั้งหลายแหล่จะหมดปัญหาจากตัวนี้ตัวนี้ก็คือสัตว์เทวะลิฟทาวเวอร์เป็นตัวในบล็อกเอธธิคซ์บัสเตอร์นั่นเองนะฮะ ก็ เก้าพัน ไอ้ แปดพัน ชิวหมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามในช่อง rear ลุก unit หนึ่งตัวที่ติดสัตว์เทวะมันสามารถลุก van ได้ด้วยนะ ไอใบนี้หลายๆคนอาจจะไม่จำไม่ได้ว่าออกเมื่อไหร่ใช่ไหมเพราะว่าไอล็อตเอธธิคซ์บัสเตอร์มันจะออกมาเป็นตัวนี้ กับ กับตัวนี้ใช่ไหมและไอใบเนี้ยมันจะไปออกทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในเว็บ Myturnz น่าจะยังมีอยู่เนาะไปสั่งได้นะฮะ อีก skill หนึ่งก็เก่งเนาะ auto van rear เมื่อเมื่อมัน เมื่อ Vanguard โจมตีฮิตเปิดห้าหยิบเกียรติสามติดสัตว์เทวะหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็สับกองถ้าเอาขึ้นมือหนึ่งใบเอาไอ้ใบเนี้ยเข้า soul ด้วยก็ไม่ได้แย่อะไรเนาะ ไม่ต้องเสียมือแต่ว่าเสีย rear ก็ไม่แย่ก็เอาอันนี้เอาไอ้นี่มาตีก่อนเลนนี้ตีก่อนแล้วค่อยเอา van ตีเพราะมันขอ van ตี hit ใส่สัตว์เทวะสกาเลตเบิร์ดไว้คู่เดียวเนาะเพราะว่าเรามีไอ้นี่มาช่วยลุกแล้วแล้วก็ตอนนี้มันนอนไม่เยอะขนาดนั้นแล้วเพราะฉะนั้นก็ใส่อันนี้มาคู่หนึ่ง auto rear guard ไม่ลงช่อง rear soul blast หนึ่งลุก unit ทั้งหมดที่ติดสัตว์เทวะถ้าใน soul มีสัตว์เทวะ White Tiger อยู่จั่วหนึ่งใบด้วย อ่าถ้าลุกได้ สองใบหรือมากกว่าถึงได้จั่วนะ ใส่ เฉาเฉาจริงๆอ่ะจะลดเหลือสองใบก็ได้นะแล้วใส่เนี่ยเพิ่มไปใบหนึ่งเป็นสามก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเฉาเอามาทำอะไรเอามาหาเอธธิคซ์บัสเตอร์เยาเข้า soul <laughs> ต้นเกมเฉาขึ้นก็เอาลงเลยถึงแม้จะเอามือเข้าเปิด top deck เข้า soul อะไรก็ตามเนาะ skill active rear guard rest ตัวมันนะฮะเราและคู่แข่งเปิด top deck ถ้าใครได้เกรดสูงกว่าขึ้นมือถ้าใครเกรดต่ำกว่าเข้า soul ถ้าเกรดเท่ากัน อ่า ถ้าเกรดเท่ากันถ้าเกรดเท่ากัน จั่วเอาขึ้นมือทั้งคู่ ก็ตามนั้นนะฮะ trigger ก็จะเหมือน trigger สัตว์เทวะใส่เป็น ฮิวใหม่เต็มสี่เนาะแล้วก็ใส่เป็นจั่วห้าจริงๆใส่เป็นจั่วหกก็ได้นะแล้วแต่ชอบใส่เป็นจั่วคุณว่าใส่จั่วห้าที่เหลือคุณไม่ไม่ได้ใส่ front นะใส่คีล้วนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสัตว์เทวะเนี่ยไอเอธิกบัสเตอร์เนี่ยถ้ามันใส่ front น่ะมันจะเจ๊งมันมีโอกาสที่เราจะเหลี่ยมคู่แข่งได้อย่างที่บอกว่าคู่แข่งมันบอกว่าถ้าฮิตมันจะลุกใช่ไหมเอ้ยถ้าฮิตมันจะไม่ลุกใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่ฮิตอ่ะมันจะลุกแล้วคู่แข่งบางทีอาจจะขอแค่หนึ่งได้เข้าครับถ้าเราได้ front อย่างเงี้ยมันจะการันตีเลยว่า van เราไม่ได้ลุกแน่นอนแต่ถ้าเราใส่พวกเนี้ยมันไม่มี front ไงเพราะฉะนั้นเราสามารถโยกให้ข้างได้เพื่อที่จะไม่ van ไม่ hit ทำให้ van เราลุกแล้วมันจะไม่บุไม่ลบ drive เท่ากับว่า van เราจะตีต่ออีกสอง drive ได้ไม่ต้องเอาไอ้พวก Scarlet Burst หรือเกรดหนึ่งมาช่วยงัดนั่นเองนะฮะอุ้ยอุ้ย trigger ก็จะเป็นประมาณนี้โอเควิธีเล่นของมันก็คือสัตว์เทวะเดิมเปลี่ยนแค่จากที่จะยืนเป็น เอธธิคซ์ บัสเตอร์ ยาวๆหรือเปลี่ยนเป็น Extreme ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยืน เอธธิคซ์ บัสเตอร์ แล้วก็อาจจะยืนเป็น รีเวิร์ส แทนเนาะ Perfect Light ของมันเอ่อจริงๆก็คู่นี้ได้นะ Perfect Light ทั้งคู่เนาะอืมสองตัวใหม่ Perfect Light ทั้งคู่ที่เหลือก็เก็บไว้อาจจะเป็นตัวใหม่เล่นตัวใหม่ละกันลงมาปุ๊บก็เปิดสามหยิบเกรดสองหรือสูงกว่าสัตว์เทวะได้เลยอาจจะลงเฉามาต่อเลยก็ได้เฉาก็บิดบิดปุ๊บอ่าสมมติได้ได้อะไรเราได้เกรดสองคู่แข่งได้เกรดหนึ่งเนี้ยเราก็เล่นได้เร็วขึ้นเราก็ได้มือเพิ่มขึ้นจริงๆลืมเลยว่ามันเอาเกรดสามเข้าโซไม่ได้นั่นเองอ่ะจบ turn อะไรพวกนี้ก็เข้า turn ใหม่ stand จั่ว Perfect Light มันก็จะมีสามตัวเลยสามารถลง van ได้หมดเพราะว่ามันมี skill van rear ทั้งหมดเลยเนาะก็ให้นี้ก็เป็นปาปิโอแล้วกันตัวใหม่อาจจะบิดเฉาบิดเลยก็ได้ปาปิโอตีถ้า hit ก็ blast หนึ่ง soul หนึ่ง soul เป็นตัวอะไรก็ได้ยกเว้นไวเทเกอร์ call มือหนึ่งจั่วหนึ่งและ call มือหนึ่งหมายที่ติดสัตว์เทวะที่ไม่ใช่เกรดที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าคุณก็อาจจะ call เป็นเกรดสองต่ำกว่าอาจจะเป็นปาปิโอหรืออาจจะเป็นใครก็ได้ call call มาถือว่ามันยกขึ้นมือหมด call ลงมาบวกหมื่นตียกขึ้นมือแค่นี้แต่ว่าให้ดีสัตว์เทวะให้ดีคุณพ่อแนะนำว่าหา rear มาลงอีกข้างหนึ่งไว้เป็นเกรดหนึ่งเกรดสองอะไรก็ได้คอคอไปสักข้างหนึ่งก่อนอันนี้ตีแล้วก็อันนี้ยกขึ้นมืออันนี้ก็อยู่ข้างสนามไว้ถ้าเขาไม่มาหลอยข้างเราก็ปล่อยมันยืนไปเพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถที่จะลงเป็น ride แรกแนะนำว่าเป็น เอธธิคซ์ บัสเตอร์ เฉยๆ Imaginary Gift Accel สอง จั่ว skill ครับเมื่อลงสนามทิ้งมือสองใบมันก็ทิ้งสมมติทิ้งสองใบนี้ครับอืมตัวมันจะตีเลยตี ตีเลือกชี้ตัวเองแล้วก็ตี van คู่แข่ง ถ้าฮิตได้ลบหนึ่งแล้วไม่ลุก ถ้าไม่ฮิตจะลุก เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเช็คคีครับ คีพลังข้าง อาจจะคี van พลังข้างก็ได้ แล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นอนอร์มอนครับ ไม่มีอะไรยกขึ้นมือ เก็บขึ้นมือแล้วก็การโจมตีของ van ไม่ฮิตเมื่อกี้ลุก ไม่ลบไดที่เหลือคุณก็ call ให้ครบแค่นั้นเองก็ call ง่ายๆอาจจะเป็น อ่ะหนึ่งตัวง่ายๆ อีกสักตัวหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เอานี่มาอันนี้ก็ได้เปิดเปิดสาม call หรืออาจจะเป็นไอ้นี่มาช่วยเล่นต้นต้นเกมก็ได้ หรือเป็นยายนี่ เป็นยายยายยายใบสองเกตสองมาเปิดห้าคอหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นไอ้นี่เลยก็ได้ง่าย ยังไงก็ฮิตอาจจะเป็นไอ้นี่มาอีกตัวหนึ่งก็ได้อะหยิบ ถ้า van ตี hit ก็หยิบได้อ่ะหรือก่อนจะลงไอ้นี่อ่าต้องขอสเทวะโอเคอ่ะแต่ขอไปเท่านี้ก็ได้ ง่ายๆถ้าคุณอยากเป็นเกรดสองอยู่คุณอาจจะไม่ต้อง call เพราะอันนี้มันตีทะลุอยู่แล้วเอทิกบัสเตอร์วิ่งก่อนได้เลยเนาะอันนี้อาจจะบิดเพื่อที่จะหาของก็ได้หรืออาจจะอยาก boost ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ตีไปอ่ะ trigger ลงซ้ายขวาลง van ได้หมด อาจจะลงให้ข้างนี้แบบแบกๆเลยก็ได้ แล้วก็ข้างนี้ตี สมมุติว่ามันฮิตข้างหนึ่ง rear ตัวไหนฮิตก็ตามไอ้นี่บวกหมื่นห้าไอ้นี่ตี ไอ้นี่ตีเสร็จ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ทิ้งเป็นปัปปิโอ ถ้าทิ้งไม่เป็นปัปปิโอแล้วก็ทิ้งเป็นปัปปิโอปัปปิโอโดดลงสนามใหม่ ในสภาพนอนแล้วก็ทิ้งแล้วก็ลุก แล้วก็ตีอีกรอบจบ turn จบ turn ก็อาจจะอ่าเสร็จทิ้งไปก็ได้ปัปปิโอนี่เพราะเรามีตัวหลังอยู่แล้วเนาะอ่าดันขึ้นมา ride ride เป็น รีเวิร์ส Accel ทู จั่วหนึ่ง skill ของ เอธธิคซ์ บัสเตอร์ ถูก ride ทับ ทิ้งมือสองใบก็เหมือนเดิมอ่ะสมมติทิ้งสองใบนี้ปาปิโอบอกว่าทิ้งใน turn เรามานอน นอนนี่ก็ได้หรือไหนก็ได้เพราะยังไงมันก็หายหมด อืมอ่าหรืออาจจะนอนตรงนี้อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ชอบ อืม ตีเหมือนเดิม ไม่ hit ลุก hit ได้ลบหนึ่งมันก็จิ้มทุกตัวจะให้ใครก็ได้เหมือนเดิม หรือจะให้ van แต่ว่าให้ van มันไม่คุ้มอาจจะให้คี van แต่ว่าถ้าเขา hit hit ก็ hit van คี van พลังข้างได้เลย หรือว่าจะคีพลัง van เลยก็ได้ แล้วแต่ เพราะว่าในนี้ rear หายหมด อ่า สมมติว่าฮิตสมมติว่า hit ถ้า hit คุณก็จะมีอีกสองกรณีที่ให้เก็บไว้คือเก็บตัวนี้ไว้บนมือ หรือไม่ก็เก็บเป็นไอ้นี่ไว้บนมือ แล้วก็เมื่อกี้สมมติว่า hit hit คุณก็ถอด soul soul blast หนึ่งที่เป็น เอธธิคซ์ บัสเตอร์ ได้บวกหนึ่งแล้วคุณอาจจะ call เป็นไอคนนี้ ถ้า call เป็นคนนี้ก็ดีหน่อยเพราะว่าจะดุกสองตัว แต่ว่าถ้ามีตัวเดียวก็คือตัวนี้ คุณอาจจะลุกลุกแค่ van ได้ลบหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งเป็นสอง drive อืม แล้วก็ตัวนี้บอก rear ใบอื่นตี hit อ๋ออยู่ในอื่นตีฮิตโอเคไอ้นี่บวกหมื่นห้าแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ battle หรืออาจจะบิดหาของบนมือเพิ่มก็ได้ แล้วแต่ ไม่ก็ battle deck นี้จะให้ rear วิ่งก่อน อ่า อันนี้วิ่ง ล็อก ยังไม่ทันตีก็ล็อกแล้วนะ หรือแต่ว่าให้คุ้มคุณพ่อแนะนำว่าหา หา unit มา call บนเนี้ยสักใบหนึ่งอาจจะเป็น เอธธิคซ์ บัสเตอร์ เฉยๆก็ได้มา call มารับ drive ไอเนี่ยจะมา call ตรงนี้ก็ได้ ถ้าแบบมีไอ้นี่นะ แต่ถ้ามีเป็นตัวนี้คุณก็ call เอาไอเนี่ยไป call ตรงนี้เลยก็ได้ แล้วแต่ อ่ะสมมติว่าไม่ได้ลงตัวนี้ลงเป็น ลงเป็นตัวนี้ คุณก็ soul blast หนึ่งก็ soul blast ตัวอื่นที่ไม่ใช่ไอเสือ ลุกสองตัวเมื่อกี้จะลุก van กับลุกตัวนี้ใช่ไหม ลุกได้สองตัวได้จั่วหนึ่งด้วย อ่ะคุ้ม อ่ะแล้วก็ battle ครับ อันนี้ตีเมื่อตี Vanguard stand อยู่ล็อก ตี boost ไปเลยไม่ทำอะไร มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วหรืออาจจะเก็บไว้ก็ได้บล็อก อันนี้อาจจะบิดไว้เลยก็ได้ อันนี้ตีแล้วก็ล็อก อันนี้บวกหมื่นห้าแล้วเมื่อกี้ van ตี hit van ตี เมื่อมันโจมตีปลดล็อกอ่ะทิ้งมือหนึ่งใบปลดล็อกการ์ดทั้งหมด ถ้าปลดปลดล็อกหนึ่งใบ retire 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 ถ้า retire ได้สามใบลุก van van มันก็จะตีบวกห้าพันเป็น อ่าสิบเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อกี้อาจจะได้ trigger เป็นยี่สิบเจ็ดสองคีแต่ว่าตีสอง drive เพราะว่า soul blast เอธธิคซ์ บัสเตอร์ไปแล้ว บวกหนึ่ง drive ลบหนึ่ง drive แล้วบวกหนึ่ง drive เป็นสอง drive เหมือนเดิม ก็ตีอยู่ยี่สิบเจ็ดสอง drive สองคีและลุกอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันรอรับ trigger อยู่แล้วตีรอบหนึ่งได้เลย แล้วก็ trigger ข้างนี้ลงข้างแล้วที่คีพลัง draw พลัง heal พลัง แล้วก็ปิดปิดที่สิบเจ็ดสตาร์ทที่สิบเจ็ดเพราะว่าเมื่อกี้นี่ตีฮิตหนึ่งครั้ง มันติดบน turn อยู่แล้ว อาจจะเป็นสามเจ็ดสี่เจ็ดแล้วแต่ trigger ที่เราได้ แล้วมันลุกขึ้นมา ตอนที่มันลุกขึ้นมาเนี่ยเท่ากับ van มันจะตีได้สามรอบใน turn นี้ใช่ไหมลุกขึ้นมา แล้วตีใหม่ไดไม่ลบด้วย แต่ว่าเสีย rear เสีย rear สามใบ โดยที่แบบเมื่อตีเมื่อมันบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อ rear guard เราโจมตี ถ้ามันลุกอยู่ล็อกใบนั้นเลยไอ้ skill เนี้ย skill ที่ทำให้ไอ้เนี่ย มันเก่งน้อยลงแบบหืมเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสีย ถึงแม้โอเค van ตีได้สองถึงสามรอบ แต่ว่ามันเสีย rear เสีย rear สามรอบเลยนะ นั่นเองก็เหนื่อย ถ้าถ้าอย่างที่บอกนี่นี่คือขึ้น van รอบสองถ้าไอเนี่ยมันอยู่ van รอบแรกเท่ากับว่า rear สามตัวที่ตีของเราอะจะตีไม่ไม่ไม่ได้เลยถ้ากับ van ตีได้สองรอบแค่นี้ใน turn นี้ เพราะฉะนั้น deck นี้ยังไงก็ตามแล้วเอา เอธธิคซ์ บัสเตอร์ ride แรกก่อนดีที่สุด ถ้า เอธธิคซ์ บัสเตอร์ ride แรกไม่ได้นี่คือ เราจะเสียเปรียบมากๆนั่นเองนะฮะ ก็ เอาจริงไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยสามตัวเนี้ยถ้าไม่ชอบอย่าใส่บุกเต็มที่เลยไม่อยากได้ soul เพิ่มไม่อยากได้ อะไรแล้วอาจจะใส่เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสามใบ และเฉาว่าอาจจะเอาออกไปใส่เพิ่มเป็นเกรดสองเป็นตัวบุกตัวตีเพิ่มขึ้นมาก็ได้ แต่ว่า deck นี้มันเล่นกับสัตว์เทวะเยอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใส่พวกสัตว์เทวะ ซึ่งมันก็มีแค่ไอ้ล่มไอ้พัดอีกตัวหนึ่งพัดเกรดสองอ่ะไอ้ตัวเนี้ย ก็อาจจะใส่เพิ่มเป็นสี่หรือสามใบแล้วไปเพิ่มเกรดสามอีกสักใบหนึ่ง ที่ติดสัตว์เทวะก็ได้ นั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้กับ เอธธิคซ์ บัสเตอร์ รีเวิร์ส นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ มันมันโดน nerf ด้วยตัวมันเองด้วย skill บนของมัน skill เดียวเลย ที่โดน nerf เนาะอ๋อแล้วตีใหม่ก็บวกอีก ห้าพัน นะ ลืมบอกไปที่มันเพราะว่ามันเมื่อตีมันจะบวก ห้าพัน ทุกครั้ง จนจบ turn เพราะฉะนั้นมันจะ จากที่บอกว่า ยี่สิบเจ็ด จะกลายเป็น สามสิบสอง นั่นเองนะฮะ ก็ ไปลองจัดลองเล่นดูได้เนาะกับ deck ประมาณนี้นะฮะ ก็ ยังไงแล้วงงตรงไหน คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ วันนี้คุณพ่อ ไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ